สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พระธรรมปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง และพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบสาม ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม ปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด โยเซฟอธิบายพระสุบินของฟาโรห์อยู่มาอีกสองปีเต็มฟาโรห์ทรงสุบินว่าทรงยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ทันใดนั้นมีโคเจ็ดตัวอ้วนพีงามน่าดูขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์นั้นกินใบอ้ออยู่แล้วนี่เนี่ยมีโคอีกเจ็ดตัวซูบผอมน่าเกลียดตามขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์มายืนอยู่ข้างโคอ้วนพีที่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์โคที่ผอมซูบน่าเกลียดได้กินโคอ้วนพีงามน่าดูทั้งเจ็ดตัวนั้นเสียแล้วฟาโรห์ตื่นบรรทมพระองค์บรรทมหลับไปอีก ทรงสุบินครั้งที่สองว่านี่เนี่ยมีต้นข้าว ต้นเดียวออกรวงเจ็ดรวงเป็นข้าวเม็ดเต็งงามดีแล้วมีรวงข้าวเจ็ดรวงงอกขึ้นมาภายหลังเป็นข้าวกลีบและเกรียมเพราะลมตะวันออกรวงข้าวลีบรวงนั้นได้กลืนกินรวงข้าวงามดีเจ็ดรวงนั้นเสียแล้วฟาโรห์ตื่นบรรทมและทรงทราบว่าเป็นพระสุบินเมื่อรุ่งเช้าพระองค์รุ่มร้อนพระทัยจึงรับสั่งเรียกโหรและพวกนักปราชญ์ทั้งปวงของอียิปต์มาเข้าเฝ้าฟาโรห์ทรงเล่าพระสุบินให้พวกเขาฟังแต่ไม่มีใครทูลอธิบายพระสุบินนั้น แด่ฟาโรห์ได้ขณะนั้นพวกหัวหน้าพนักงานเชิญถ้วยเสวยจึงทูลฟาโรห์ว่าวันนี้ข้าพระบาทระลึกถึงความผิดของข้าพระบาทคือฟาโรห์ทรงพระพิโรธแก่เหล่าข้าราชการ ทรงขังข้าพระบาทไว้ในคุกที่บ้านผู้บริหารทหารรักษาพระองค์ด้วยกันกับหัวหน้าพนักงานขนมปังข้าพระบาททั้งสองฝันในคืนเดียวกันทั้งข้าพระบาทและเขาความฝันของแต่ละคนมีความหมายต่างกันมีชายหนุ่มชาวฮิบรูคนหนึ่งอยู่ที่นั่นเป็นคนใช้ของผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เมื่อข้าพระองค์ทั้งสองเล่าความฝันให้เขาฟังชายนั้นก็อธิบายความฝันของแต่ละคนให้ข้าพระองค์ทั้งสองฟังเขาอธิบายความฝันให้ข้าพระบาททั้งสองอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นคือฟาโรห์ทรงตั้งข้าพระบาทไว้ในตำแหน่งเดิมแต่คนหนึ่งถูกแขวนคอฟาโรห์จึงรับสั่งให้เรียกโยเซฟมาเขาก็รีบไปนำท่านออกมาจากคุกใต้ดินเมื่อท่านโกนศีรษะผลัดเสื้อผ้าแล้วก็เข้าเฝ้าฟาโรห์ฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟว่าเราฝันไปไม่มีใครอธิบายความฝันได้เราได้ยินว่าเมื่อเจ้าได้ฟังความฝันเจ้าก็อธิบายความฝันได้โยเซฟจึงทูลตอบฟาโรห์ว่าไม่ใช่ข้าพระบาทพระเจ้าต่างหากประทานคำตอบอันควรแก่ฟาโรห์ฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าในความฝันของเรานั้นนี่แน่เรายืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำไนล์โคเจ็ดตัวอ้วนพีงามน่าดูขึ้นมาจากแม่น้ำไนล์กินใบอ้ออยู่แล้วโคอีกเจ็ดตัวขึ้นตามมาไม่งามแต่น่าเกลียดมากและซูบผอมเราไม่เคยเห็นโคน่าเกลียดอย่างนี้ทั่วแผ่นดินอียิปต์เลยโคที่ซูบผอมน่าเกลียดนั้นกินโคอ้วนพีเจ็ดตัวแรกเสียเมื่อกินหมดแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามันกินเข้าไปเพราะยังน่าเกลียดอยู่เหมือนเดิมแล้วเราก็ตื่นขึ้นในความฝันของเราอีกครั้ง เรายังเห็นต้นข้าวต้นหนึ่งมีรวงเจ็ดรวงงอกขึ้นมาเป็นเมล็ดข้าวเต็งและงามดีเราเห็นข้าวอีกเจ็ดรวงงอกขึ้นตามมาภายหลังเป็นข้าวเหี่ยวลีบและเกรียมเพราะลมตะวันออกรวงข้าวลีบนั้นกลืนกินรวงข้าวดีเจ็ดรวงนั้นเสียเราเล่าความฝันนี้ให้โหรฟังแต่ไม่มีใครอธิบายได้โยเซฟจึงทูลฟาโรห์ว่าพระสุบินของฟาโรห์มีความหมายอย่างเดียวกันพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์ทราบสิ่งที่พระองค์จะทรงทำโคอ้วนพีเจ็ดตัวนั้นคือเจ็ดปีข้าวรวงดีเจ็ดรวงนั้นคือเจ็ดปีเป็นความฝันเดียวกันโคเจ็ดตัวซูบผอมน่าเกลียดที่ขึ้นมาภายหลังคือเจ็ดปีกับรวงข้าวเจ็ดรวงลีบและเกลียมเพราะลมตะวันออกนั้นคือเจ็ดปีที่กันดารอาหารด้วยจริงอย่างที่ข้าพระบาททูลฟาโรห์คือพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์ทรงทราบสิ่งที่พระองค์จะทรงทำนี่แหละจะมีอาหารบริบูรณ์ทั่วแผ่นดินอียิปต์ถึงเจ็ดปีหลังจากนั้นจะเกิดการกันดารอาหารอีกเจ็ดปีจนประชาชนลืมความอุดมสมบูรณ์ในปีในแผ่นดินอียิปต์เสียการกันดารอาหารจะล้างผลาญแผ่นดินเพราะการกันดารอาหารที่เกิดขึ้นตามมานี้ประชาชนจึงจำความอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินไม่ได้ด้วยการกินกันดารอาหารนั้นรุนแรงยิ่งนักฟาโรห์ทรงสุบินสองครั้งก็หมายความว่าสิ่งนั้นพระเจ้าทรงกำหนดไว้แล้วและพระเจ้าจะทรงทำให้สำเร็จเร็วๆนี้ฉะนั้นขอฟาโรห์ทรงเลือกคนที่มีความคิดดีมีปัญญาแต่งตั้งให้ดูแลแผ่นดินขอฟาโรห์ทรงทำดังนี้คือจัดพนักงานไว้ทั่วแผ่นดินและเก็บผลหนึ่งในห้าส่วนของแผ่นดินในอียิปต์ไว้ตลอดเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์นั้นให้พวกเขาเก็บอาหารในปีที่อุดมสมบูรณ์เหล่านั้นซึ่งจะมาถึงและสะสมข้าวด้วยอำนาจของฟาโรห์ไว้เป็นอาหารในเมืองต่างๆและให้พวกเขาเฝ้าดูแลไว้อาหารนี้จะเป็นเสบียงสำรองให้แก่แผ่นดินระหว่างเจ็ดปีที่กันดารอาหารซึ่งจะเกิดขึ้นในแผ่นดินดินแดนอียิปต์ดังนี้แผ่นดินจะไม่พินาศไปเพราะการกันดารอาหาร โยเซฟได้เป็นใหญ่ฝ่ายฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงต่างเห็นชอบในข้อเสนอนี้ฟาโรห์ตรัสกับบรรดาข้าราชการว่าพวกเราจะหาคนที่มีพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าเพราะพระเจ้าได้ทรงสำแดงเรื่องนี้ทั้งสิ้นแก่เจ้าจึงไม่มีใครที่มีความเข้าใจและมีปัญญาเหมือนเจ้าเจ้าจะเป็นผู้ดูแลราชสำนักของเราและเป็นและให้ประชาชนทั้งหมดของเราทำตามคำของเจ้าเว้นแต่พระที่นั่งเท่านั้นที่เราจะเป็นใหญ่กว่าเจ้าฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราให้ท่านอยู่เหนือแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ทรงถอดแหวนตราออกจากพระหัตถ์ทรงสวมให้ที่มือโยเซฟกับสวมเสื้อผ้าป่านเนื้อละเอียดและทรงสวมสร้อยทองคำให้ที่คอทั้งให้โยเซฟใช้ราชรถคันที่สองที่เป็นของพระองค์มีคนร้องประกาศข้างหน้าว่าคุกเข่าลงดังนี้แหละพระองค์ทรงแต่งตั้งท่านให้เหนือดินแดนอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราคือฟาโรห์เราจะไม่ให้คนทั่วแผ่นดินอียิปต์ยกมือยกเท้าได้เว้นแต่เจ้าจะอนุญาตฟาโรห์ประทานนามโยเซฟว่าสาเฟนาตปาเนอาและประทานอาเสนัตบุตรีโปริฟาราปุโรหิตเมืองโอนให้เป็นภรรยาโยเซฟก็ออกไปทั่ว ดินแดนอียิปต์เมื่อโยเซฟเข้าเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์นั้นท่านอายุได้สามสิบปีและท่านก็ออกจากพระพักตร์ฟาโรห์ไปทั่วดินแดนอียิปต์ในเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์นั้นแผ่นดินก็เกิดผลมากมายโยเซฟสะสมอาหารของเจ็ดปีซึ่งมีอยู่ในดินแดนอียิปต์ไว้ทั้งหมดเก็บอาหารไว้ในเมืองต่างๆอาหารที่เกิดขึ้นที่ดินรอบเมืองใดก็เก็บไว้ในเมืองนั้นโยเซฟสะสมข้าวไว้ดุจเม็ดทรายในทะเลมากมายจะต้องหยุดนับเพราะนับไม่ถ้วนตอนถึงปีกันดารอาหารโยเซฟมีบุตรชายสองคนซึ่งนางอาเสนัทบุตรีโปติฟาเฟราปุโรหิตเมืองโอนมีให้ท่านโยเซฟเรียกลูกหัวปีว่ามนัสเสเพราะว่าพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าลืมความยากลำบากทั้งปวงและพงพันธุ์ทั้งหมดของบิดาเสียบุตรคนที่สองท่านเรียกชื่อว่าเอฟราอิมเพราะว่าพระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้ามีพงพันธุ์ทวีขึ้นในดินแดนที่ข้าพเจ้าได้รับความทุกข์ใจเจ็ดปีที่อุดมสมบูรณ์ในดินแดนอียิปต์ก็ล่วงไปจึงเริ่มเกิดการกันดารอาหารเจ็ดปีดังที่โยเซฟทำนายไว้การกันดารอาหารนั้นเกิดทั่วแคว้นทั้งหลายแต่ทั่วดินแดนอียิปต์จะมีอาหารเมื่อชาวอียิปต์อดอยากประชาชนก็ร้องขออาหารต่อฟาโรห์ฟาโรห์มีรับสั่งแก่ชาวอียิปต์ทั้งหลายว่าไปหาโยเซฟท่านบอกอะไรก็จงทำตามการกันดารอาหารแผ่ไปทั่วแผ่นดินโยเซฟก็เปิดฉางออกขายข้าวแก่ชาวอียิปต์เพราะการกันดารอาหารในแผ่นดินอียิปต์รุนแรงมากยิ่งกว่านั้นทั่วทั้งโลกก็มาหาโยเซฟที่อียิปต์เพื่อซื้อข้าวเพราะการกันดารอาหารร้ายแรงไปทั่วโลกพวกพี่ของโยเซฟไปอียิปต์เมื่อยาโคบรู้ว่ามีข้าวในอียิปต์จึงพูดกับพวกลูกชายของเขาว่ามา มานั่งมองดูกันอยู่ทำไมเล่ายาโคบพูดต่อไปว่านี่แน่พ่อได้ยินว่ามีข้าวในอียิปต์พวกเจ้าจงลงไปที่นั่นซื้อข้าวมาให้พวกเราเพื่อพวกเราจะได้มีชีวิตต่อไปและไม่ตายผู้พี่ชายของยาโคบทั้งสิบคนก็ไปซื้อข้าวที่อียิปต์แต่เบนจามินน้องชายของโยเซฟนั้นยาโคบไม่ให้ไปกับพวกพี่ชายเพราะเขากล่าวว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่เขาดังนั้นบรรดาบุตรชายของอิสราเอลก็ไปซื้อข้าวพร้อมกับคนอื่นๆที่เดินทางไปเพราะการกันดารอาหารที่เกิดขึ้นในดินแดนคานาอันโยเซฟเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินท่านเป็นผู้ขายข้าวให้แก่ประชาชนทุกคนในแผ่นดินพวกพี่ชายของโยเซฟก็มาโน้มตัวลงซบหน้าถึงดินคำนับท่านเมื่อโยเซฟเห็นพวกพี่ชายของท่านก็จำได้แต่ทำเป็นไม่รู้จักและพูดจาดุดันกับพวกเขาท่านถามพวกเขาว่าพวกเจ้ามาจากไหนเขาตอบว่ามาจากดินแดนคานาอันเพื่อซื้ออาหารโยเซฟจำพวกพี่ชายได้แต่พวกพี่ชายจำท่านไม่ได้โยเซฟระลึกถึงความฝันที่เคยฝันถึงพวกเขาท่านกล่าวแก่พวกพี่ชายว่าพวกเจ้าเป็นสายลับแอบมาดูความอ่อนแอของแผ่นดินพวกเขาจึงตอบว่านายเจ้าข้าไม่ใช่อย่างนั้นพวกผู้รับใช้ของท่านมาซื้ออาหารข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกันเป็นคนซื่อสัตย์พวกผู้รับใช้ของท่านไม่ใช่สายลับโยเซฟบอกเขาอีกว่าไม่จริงพวกเจ้ามาดูความอ่อนแอของดินแดนนี้พวกเขาจึงตอบว่าข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านเป็นพี่น้องสิบสองคนเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกันอยู่ในดินแดนคานาอันตอนนี้น้องสุดท้องยังอยู่กับบิดาแต่น้องอีกคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วโยเซฟตอบพวกเขาว่าที่ข้าว่าพวกเจ้าเป็นสายลับนั้นจริงแน่ๆข้าจะทดสอบพวกเจ้าดังนี้โดยพระชนฟาโรห์พวกเจ้าจะไปจากที่นี่ไม่ได้เว้นแต่น้องสุดท้องมาที่นี่พวกเจ้า ต้องอยู่ในคุกก่อนให้คนหนึ่งในพวกเจ้าไปพาน้องมาเพื่อพิสูจน์ถ้อยคำของเจ้าว่าเจ้าพูดจริงหรือไม่มิฉะนั้นโดยพระชนฟาโรห์พวกเจ้าเป็นสายลับแน่แล้วโยเซฟก็ขังพวกพี่ชายไว้ด้วยกันในคุกสามวันในวันที่สามโยเซฟบอกพวกเขาว่าทำดังนี้แล้วจะรอดชีวิตเพราะข้ายำเกรงพระเจ้าถ้าพวกเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์จงให้คนหนึ่งในพวกเจ้าถูกขังอยู่ในคุกคนอื่นนำข้าวไปเพื่อบรรเทาการกันดารอาหารที่บ้านของพวกเจ้าแล้วพาน้องคนสุดท้องมาหาเราดังนั้นจึงเห็นได้ว่าพวกเจ้าพูดจริงแล้วพวกเจ้าจะไม่ตายพวกพี่ชายก็ทำตามพวกพี่ชายจึงพูดกันว่าสมควรที่เราจะมีมีความผิดเรื่องน้องของเราเพราะเราได้เห็นความทุกข์ใจของน้องของเรา เมื่อเขาอ้อนวอนเราแต่เราไม่ฟังฉะนั้นความทุกข์ใจครั้งนี้จึงเกิดแก่เราฝ่ายรูเบนพูดกับน้องทั้งหลายว่าข้าบอกพวกเจ้าไม่ใช่หรือว่าอย่าทำบาปต่อเด็กนั้นแต่พวกเจ้าไม่ฟังเพราะฉะนั้นการตอบแทนเรื่องโลหิตของน้องจึงมาถึงพวกพี่ชายไม่รู้ว่าโยเซฟฟังออกเพราะว่าเมื่อพูดกันมีคนเป็นล่ามโยเซฟก็ออกไปร้องไห้แล้วกลับมาพูดกับเขาอีกท่านเอาซิเมโอนออกมามัดไว้ต่อหน้าเขาโยเซฟบัญชาให้ใส่ข้าวในถุงของพี่ชายให้เต็มและคืนเงินของแต่ละคนไว้ในกระสอบของทุกคนด้วยและให้อาหารไปกินกลางทางคนใช้ก็ทำตามผู้พี่ชายของโยเซฟกลับไปคานาอันเมื่อพวกเขาบรรทุกข้าวใส่หลังลาเสร็จแล้วก็ออกเดินทางไปเมื่อคนหนึ่งเปิดกระสอบข้าวออกจะเอาข้าวให้ลากินณที่จุดหยุดพักก็เห็นเงินของเขาอยู่ที่ปากกระสอบนั้นจึงบอกกับพี่น้องของเขาว่านี่แน่เงินของฉันกลับคืนมาอยู่ในปากกระสอบของฉันพี่น้องตกใจตัวสั่นหันหน้าเข้าหากันและพูดว่าพระเจ้าทรงทำอะไรอย่างนี้แก่เราพวกเขากลับไปพบยาโคบบิดาของเขาในดินแดนคานาอันพวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแก่พวกเขาให้บิดาฟังว่าท่านผู้เป็นเจ้านายของดินแดนนั้นพูดจาดุดันกับพวกเราเหมาเอาว่าเราเป็นสายลับดูดินแดนนั้นพวกเราเรียกท่านว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ได้เป็นสายลับข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกันมีพี่น้องสิบสองคนแต่น้องคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วตอนนี้น้องคนสุดท้องอยู่กับบิดาในดินแดนคานาอันแล้วท่านพูดกับเจ้านายของดินแดนนั้นตอบว่านี่เป็นสิ่งที่ข้าจะรู้ได้ว่าพวกเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์คือให้คนหนึ่งในพวกพี่น้องของเจ้าอยู่กับข้าจงเอาข้าวไปเพื่อบรรเทาการกันดารอาหารที่บ้านของเจ้าแล้วออกไปได้จงพาน้องสุดท้องมาหาข้าเพื่อข้าจะรู้ว่าพวกเจ้าไม่ได้เป็นสายลับแต่เป็นคนซื่อสัตย์และข้าจะปล่อยพี่ชายไปพวกเจ้าจะได้ค้าขายในดินแดนนี้เมื่อพวกเขาแก้กระสอบข้าวออกก็เห็นห่อเงินของแต่ละคนอยู่ในกระสอบของเขาเมื่อเวลาพวกเขากับบิดาเห็นห่อเงินดังนั้นก็ทุกข์ใจยาโคบบิดาจึงพูดว่าพวกเจ้าทำให้พ่อพลัดพรากจากลูกของพ่อโยเซฟก็เสียไปแล้วซิเมโอนก็เสียไปแล้วแล้วยังจะเอาเบนจามินไปอีกคนทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความทุกข์สำหรับพ่อรูเบนจึงบอกบิดาว่าถ้าลูกไม่พาเบนจามินกลับมาให้พ่อพ่อจงเอาลูกชายทั้งสองคนของลูกฆ่าเสีย จงมอบเบนจามินไว้ในความดูแลของลูกลูกนำกลับมาหาพ่ออีกยาโคบบอกว่าพ่อไม่ยอมให้ลูกของพ่อไปกับพวกเจ้าเพราะพี่ชายของเขาก็ตายแล้วเหลือแต่เขาคนเดียวถ้าเกิดอันตรายแก่ลูกของพ่อในเวลาเดินทางกับเจ้าเจ้าจะพาผมหงอกของพ่อลงสู่แดนคนตายอย่างเศร้าสลดพันธสัญญาใหม่มัทธิวบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบสามบุตรมนุษย์เป็นเจ้านายเหนือวันสะบาโต ครั้งหนึ่งในวันสะบาโตพระเยซูเดินผ่านไปในทุ่งนาเหล่าสาวกของพระองค์ก็หิวจึงเริ่มเด็ดรวงข้าวมาขยี้ในมือกินเมื่อพวกฟาริสีเห็นจึงพูดกับพระองค์ว่าดูเถิดพวกสาวกของท่านทำสิ่งต้องห้ามในวันสะบาโตพระองค์กล่าวกับเขาว่าท่านไม่เคยอ่านเลยหรือว่าที่ดาวิดกับพรรคพวกที่ได้ไปด้วยได้ทำอะไรบ้างเมื่อรู้สึกหิวคราวที่ดาวิดได้เข้าไปในพระตำหนักของพระเจ้าและรับประทานขนมปังอันบริสุทธิ์ซึ่งเขาและพรรคพวกไม่มีสิทธิ์รับประทานแต่เป็นของพวกปุโรหิตเท่านั้นหรือท่านไม่เคยอ่านในกฎบัญญัติหรือว่าในวันสะบาโตผู้ปุโรหิตในพระวิหารละเมิดกฎวันสะบาโตและไม่มีความผิดเราขอบอกท่านว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าพระวิหารอยู่ที่นี่แต่ถ้าท่านรู้ความหมายนี้แล้วเราต้องการความเมตตาไม่ต้องการเครื่องสักการะท่านก็จะไม่กล่าวโทษคนที่ไม่มีความผิดเพราะว่าบุตรมนุษย์เป็นเจ้านายเหนือวันสะบาโต และพระองค์จากสถานที่นั้นไปและเข้าไปในศาลาที่ประชุมของพวกเขามีชายมือลีบคนหนึ่งอยู่ที่นั่นพวกเขาถามพระองค์ว่าถูกต้องตามกฎบัญญัติหรือที่จะรักษาผู้คนในวันสะบาโตเขาถามดังนี้เพื่อจะใช้เป็นข้อกล่าวหาพระองค์พระองค์กล่าวกับพวกเขาว่าถ้าคนใดคนหนึ่งในพวกท่านมีแกะตัวหนึ่งซึ่งตกบ่อในวันสะบาโตท่านจะไม่คว้าและดึงตัวขึ้นไว้หรือแล้วมนุษย์คนหนึ่งมีค่ามากกว่าแกะเพียงไรฉะนั้นการทำดีในวันสะบาโตถูกต้องตามกฎบัญญัติครั้นแล้วพระองค์กล่าวกับชายนั้นว่าจงยื่นมือออกมาเถิดเมื่อเขาทำตามมือของเขาก็หายเป็นปกติเหมือนอีกข้างหนึ่งพวกฟาริสีจึงออกไปและปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรจึงจะฆ่าพระองค์ได้ผู้รับใช้ที่พระเจ้าเลือกพระเยซูทราบดีจึงเดินออกไปจากที่นั่นมีคนจำนวนมากติดตามพระองค์ไปและพระองค์รักษาทุกคนให้หายขาดพระองค์สั่งพวกเขาไม่ให้บอกคนอื่นเกี่ยวกับพระองค์เพื่อว่าจะได้เป็นไปตามสิ่งที่กล่าวไว้โดยผ่านอิสยาห์ผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าว่านี่คือผู้รับใช้ของเราซึ่งเป็นผู้ที่เราได้เลือกไว้แล้วผู้ที่เรารักและพึงพอใจยิ่งนัก เราจะมอบวิญญาณของเราไว้ให้ท่านและท่านจะประกาศความยุติธรรมแก่บรรดาคนนอกท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทและร้องเสียงดังและไม่มีใครได้ยินเสียงของท่านตามถนนไม้อ้อที่หักแล้วท่านจะไม่ทำลายไส้ตะเกียงที่ริบหรี่ท่านจะไม่ทำให้ดับ จนกว่าท่านจะมีชัยในความยุติธรรม และบรรดาคนนอกจะฝากความหวังไว้กับท่านพระเยซูและเบเอลเซบูครั้นแล้วมีคนพาชายใบ้ตาบอดซึ่งมีมารสิงอยู่มาหาพระองค์พระองค์รักษาเขาให้หายขาดชายใบ้จึงพูดได้และมองเห็นคนทั้งปวงต่างก็อัศจรรย์ใจพากันพูดว่าชายผู้นี้เป็นบุตรของดาวิดหรือ จบการอ่านประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพระเจ้าอวยพรครับ